สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปสั้นๆของเกม Terraria ในวันนี้ผมไม่ได้มาสอนหรือว่ามาพูดถึงวิธีการอะไรต่างๆนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหตุผล ว่าทำไมเขาถึงลบ Ocram หรือว่าบอสที่หลายๆคนเรียกร้องกันมาว่าให้ผมทำข้อมูลเกี่ยวกับบอสตัวนี้ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยเขาลบไปแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับว่าทำไมเขาถึงลบตัวละครนี้ไปอะไรครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาก เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ โดยจุดเริ่มต้นของการลบบอสตัวนี้มันเริ่มมาจากเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งก็มาจากบล็อกนี้นะครับ โดยคนโพสต์บล็อกนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่น นั่นคือซีเนสหรือว่าภรรยาของแอนดรูว์สปริงผู้พัฒนาเกมนี้นั่นเอง โดยจุดเริ่มต้นก่อนหน้านั้นเนี่ยเราต้องย้อนไปไกลกว่านั้น แบบไกลกว่านั้นมากๆ นั่นคือก่อนที่เขาจะพัฒนาคอนโซล และก็มือถือด้วยซ้ำ ในช่วงนั้นเนี่ยแอนดรูว์สปริงเขาได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆ จากแฟนคลับของเกมนี้นะครับ และเขาก็ตั้งใจว่าเขาจะเลิกทำเกมนี้ไป และหันไปทำโปรเจกต์อื่นที่ยิ่งใหญ่กว่า หรือว่าดีกว่านั่นเองครับ ยิ่งไปกว่านั้น เขาก็ยังมีลูกแล้วด้วย ซึ่งการที่เขาต้องหันเวลามา coding แล้วก็การเลี้ยงลูกในเวลาเดียวกันเนี่ย มันค่อนข้างที่จะยากนะครับ แต่อยู่ดีๆ ก็มีบริษัทเจ้าใหญ่อย่าง ห้าศูนย์ห้า Games เข้ามาติดต่อขอให้เกม Terraria port ไปยังคอนโซลไม่ว่าจะเป็นมือถือ หรือว่าพวก พี เอส สี่ หรือว่า Xbox นะครับ ทางแอนดรูเขาก็เลยกลับมาทำงานอีกครั้ง พร้อมกับดึงบริษัทอย่าง Engine Software เข้ามา port เกมนี้ไปยังคอนโซลอีกด้วยนะครับ และนั่นก็เป็นที่มาของบอส Ocram นั่นเอง ทีนี้ทำไมเขาถึงลบ Ocram ไปล่ะ มันมีเหตุผลของมันอยู่นะครับ เริ่มด้วยที่อย่างแรกเลย ความจริงแล้วบอสตัวนี้ถูกสร้างมาด้วยคนคนเดียวนะครับ และคนคนนั้นชื่อว่ามาโคร ซึ่งก็ถือว่าเท่ดีนะครับ การที่เอาชื่อตัวเองมาสลับและกลายเป็นชื่อบอสขึ้นมาเนี่ย คือเขาเป็นเหมือนว่าเขาเป็นคนสร้างบอสตัวนี้ขึ้นมาโดยตรงเลย ซึ่งทางที่ผู้พัฒนาเขาได้ทำการลบบอสตัวนี้ไป ก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวกับคนที่ชื่อว่ามาโครก็เป็นได้ครับ อย่างต่อมาครับ อันนี้เรามาพูดถึงความเป็นจริงกันบ้าง เริ่มต้นด้วย balance ของเกมกันก่อน หลายๆคนที่ได้สู้กับบอสตัวนี้ก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าบอสตัวนี้ drop แร่ adamantite แร่ที่ดีที่สุดในเกมในช่วงนั้น รวมถึงชุดเกราะ สาม รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Dragon Titan หรือว่า Spectral ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเกราะที่เกือบจะดีที่สุดในเกมแล้วก็ว่าได้ นั่นเลยทำให้บอสตัวนี้มันไม่ค่อยจะ balance สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเราสามารถสู้บอสตัวนี้ได้ และก็ทำให้เกมนี้มันจบลงเร็วกว่าเดิมมากๆนะครับ และท้ายที่สุดครับดีไซน์ของ Ocram มันไม่เข้ากับธีมในเกมนี้สักเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือเหตุผลที่ทางผู้พัฒนาเขาได้พูดมานะครับ คือเอาง่ายๆหลุดธีมนั่นแหละ แต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่ได้หลุดธีมอะไรขนาดนั้นนะ เหตุผลต่อมาครับ อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่กำปั้นทุบดินมากๆ นั่นคือทางผู้พัฒนาเอง เขาไม่คิดว่าบอสตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับเกมนี้สักเท่าไหร่ เขาก็เลยลบมันเลยครับ ง่ายไหมโคตรง่ายเลย แต่เขาก็ยังมีเหตุผลรองรับอยู่นะครับ นั่นคือเขาอยากจะให้ทิศทางและวิสัยทัศน์ของเกมนี้ไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ต้องให้มี Exclusive นั้น Exclusive นี้ ให้รู้สึกว่าเวอร์ชันของเกมนี้มันแตกแยกไปจากเดิมมากๆนะครับ เขาอยากจะรวบเกมนี้ให้กลายเป็น One Terraria หรือว่า Terraria หนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นเลยทำให้ทางผู้พัฒนา เขาได้ลบทุกอย่างที่ Exclusive ให้กับคอนโซล แล้วก็มือถือทิ้งไปหมดเลยนะครับ ความจริงแล้วมันก็มีบอสตัวอื่นด้วย อย่างเช่น Lepus หรือว่า Turkier the Ungrateful ซึ่งก็เป็นบอสที่เพิ่มขึ้นมาแบบ Exclusive เหมือนกันนะครับ และเขาก็ลบไปเหมือนกัน ฉะนั้นผมคิดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะลบ Ocram หรอกครับ แต่เขาอยากจะลบทุกอย่างที่ Exclusive ให้กับเกมนี้ไปทั้งหมดเลยนั่นเอง เพราะว่าเขาอยากจะให้ทิศทางของเกมนี้ไปในทิศทางเดียวกัน มือถือ พี ซี หรือว่าคอนโซล หรือว่า Nintendo Switch ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ก็ตาม ก็เล่นเกม Terraria เหมือนกัน และนี่ก็คือเหตุผลที่เขาลบ Ocram ไปนั่นเองครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็น่าจะคลายข้อสงสัยของใครหลายๆคนสักที ว่าทำไม Ocram ถึงได้ลบไปนะครับ เอาจริงๆแล้วผมได้ยินมาจากน้องๆหลายๆคน ว่าบอส Ocram เนี่ยก็เป็นบอสที่หลายๆคนชื่นชอบ เนื่องจากความเป็นเอกลักษณ์ของมันนั่นเองครับ แต่เนื่องจากความที่เขาอยากจะให้เกมนี้มันเป็นเกมที่เป็นเกมเดียวกัน ไม่ใช่เป็น Exclusive เฉพาะในด้านไหนๆ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหรือว่าในมือถือนะครับ ยังไงซะเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขานะครับ เอาล่ะ น่าจะพอสมควรแล้วสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยววันนี้ขอลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะ ถ้าใครกดติดตามแล้วเช็คด้วยนะครับว่ากดกระดิ่งหรือยัง เพราะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือคลิปอะไรใหม่ๆถ้ากดแจ้งเตือนเอาไว้ คุณผู้ชมก็จะได้ดูคลิปนั้นๆ หรือว่าไลฟ์สดนั้นๆเป็นคนแรกๆเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม